LADDER นี้นะครับจะไว้ใช้แทน Latching Relay ครับผม โดยที่เราจะมี output นะครับ ตรงนี้เราให้เป็น M1 และ M2 นะครับ สลับกันทำงานไม่สามารถทำงานพร้อมกันนะครับ แล้วจะสลับกันทำงานตลอดเวลานะครับ จากคำสั่งที่เราใช้นะครับก็คือคำสั่ง alternate นะครับสังเกตเห็นว่าตัวนี้นะครับ NO กับ NC ตัวนี้ยืนยันว่า M0 เนี่ยมันจะไม่ทำงานพร้อมกันนะครับเริ่มต้นเรามาเช็คเลยว่า M1 M2 ทำงานด้วยใครนะครับ ก็คือทำงานด้วย M0 และ M0 มาจากไหน M0 มาจากคำสั่ง alternate นะครับคำสั่ง alternate ก็คือการสลับนะครับ แล้วคำสั่งการสลับมาจากใคร มาจาก timer 2 ตัวนะครับ คือ T0 และ T1 อันนี้คือวิธีอ่านนะ ต่อมาแล้ว T0 กับ T1 อ่านเท่าไหร่ T0 นับ 3 วิ T1 นับ 5 วิทำให้ตัวเลขต่างกันเฉยๆนะครับ เพื่อจะได้ดูความแตกต่างนะครับผมแล้วก็ดูว่า timer T0 นับเมื่อไหร่ อ๋อ นับเมื่อ M1 on นะครับนะครับ เมื่อนับครบ timer ก็ไปส่งสัญญาณขอบขาขึ้นนะครับ ให้ alternate ทำงานนะครับ เพื่อกลับสภาวะของ M0 ต่อมาถ้า M2 ทำงานล่ะ M2 ทำงาน timer T1 ก็นับเวลานะครับ เมื่อนับครบก็ส่งสัญญาณขอบขาขึ้นไปกับสภาวะนะครับ M0 นะครับ เพื่อจะทำให้ M1 และ M2 สลับกันทำงาน โดยที่มี M0 เป็นตัวหลักนะครับโอเคมาทดลองเลยนะครับ กด Simulator นะครับ ในซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ Wecon PLC Editor นะครับลองดูตอนนี้กำลังรันอยู่ใช่ไหมครับ ถ้า M2 output ออก timer T1 นับครบปุ๊บก็สลับมานะครับเป็นดูนะนับครบไหมถ้านับครบปุ๊บก็สลับมา จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงบรรทัดแรกที่เป็น alternate เนี่ยเราจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นแค่ขอบขาขึ้นนะครับ แค่ single scan เดียวเรามองไม่ทันนะครับแต่ผลลัพธ์ของการทำ alternate ก็จะเห็นอยู่นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าสั่งเป็นคำสั่งเซตนั่นเองนะครับ alternate คือเป็นคำสั่งเซตนะแต่ว่าสลับกันนะครับ ก็คือ set reset นั่นเองนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ